ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับใครปรบมือขอให้ได้เงินล้านที่เจอเน็ตนะครับ ก่อนที่จะบรรยายแผนการตลาดผมขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งท่านจะได้ทราบว่าผมเป็นใครมาจากที่ไหนนะครับผมธเนศ วงษานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา10 ปีปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้าเข้ามาทำธุรกิจ network นะครับบริษัทแรกเคยทำแอมเวย์เคยทำกิฟฟารีนเคยทำมาหลายบริษัทอยู่ในวงการนี้มา20 ปี แต่ตัดสินใจทำที่เจอเน็ตเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะผมเห็นว่าสินค้าเนี่ยมันมี sales point แผนการตลาดมันเป็นแผนที่ เรียกว่าตัดขั้วหัวใจอ่ะใครฟังแล้วเข้าใจเนี่ยผมว่าจะนอนไม่หลับ สิ่งสำคัญคือภาพความสำเร็จที่ผ่านมานะครับ upline คุณคิมฮุย เมื่อเริ่มต้นที่ท่านเข้ามาได้ดูวิดีโอคิมฮุยบินมาประเทศไทยมาพูดนะครับคิมฮุยเนี่ยทำธุรกิจเจอเน็ตมา18 เดือนมีรายได้ไปแล้ว70 ล้านปัจจุบันนี้มีรายได้เดือนละ7 ล้านบาทต่อเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่สร้างความสำเร็จให้คนได้ มากมายแล้วระยะเวลาสั้นๆแบบนี้เนี่ยท่านว่ามันต้องมีอะไรดีไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาดูเลยว่าแผนการตลาดเป็นยังไงการเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้นะครับก็โดยการสมัครกับผู้ที่แนะนำท่าน นะครับค่าสมัครเท่ากับ350นะ350 บาท ท่านจะได้ PA ก็เป็นประกันอุบัติเหตุคุ้มครอง 150,000 นะครับแต่จะเริ่มคุ้มครองเนี่ยประมาณกลางเดือนหน้านะครับอย่าเพิ่งรีบด่วนจากไปตอนนี้นะครับ ครับแต่ช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ย จะเป็นโปรโมชั่นสมัครไม่เสียค่าสมัคร350จะได้ประกัน 150,000 แต่ต้องสั่งซื้อสินค้าอย่างน้อย1ชิ้น ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับในการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยนะครับมีอยู่4แบบ นะฮะ4แบบแบบที่1เขาเรียกเป็นแบบ member ผมขอนี่เขียนย่อแล้วกันนะฮะเป็นแบบ member สั่งสินค้า1ขวดลงทุน 1,400 บาทก็ได้มอยเจอไรเซอร์ไป1ขวดนะฮะด้านสูงๆขวามือด้านนี้นะครับซึ่งดูดีมากนะฮะจะมี20 CV คะแนนนะฮะ ครับ แบบที่2เขาเรียกว่าเป็นแบบ อะไรครับ แบบ basic นะฮะแบบที่2แบบ basic เนี่ย 7,000 บาทนะครับ ได้125คะแนนนะฮะแบบที่3เขาเรียกเป็นแบบ supreme นะ 17,500 ได้300คะแนน แบบที่4นะเป็นแบบจัมโบ้ 28,000 นะครับได้400คะแนน ครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าคนใหม่ๆสมัครเป็นสมาชิกนะฮะมันจะมีผลประโยชน์แตกต่างกันยังไงนะครับแบบ เขาเรียกว่าแบบ member เนี่ยจะได้ผลประโยชน์นะฮะ ผลประโยชน์ก็คือได้2ข้อ ขายปลีกกับ Fast Start ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยท่านไปแนะนำอาจจะมีทุนน้อยอยากทำธุรกิจ นะฮะก็ สมัครแบบ member 1,400 เกิดไปแนะนำ นะคนที่ไปแนะนำสมัครเป็นสมาชิกแบบจัมโบ้ คนแนะนำเนี่ยนะฮะคนเนี้ยจะได้ Fast Start เท่ากับเท่าไหร่ครับ200เหรียญเท่ากับ 7,000 บาท ถ้าไปแนะนำ10คนก็ได้ 70,000 ครับถ้าเกิดว่าไปแนะนำแบบ Supreme แบบนี้จะได้100เหรียญเท่ากับ 3,500 ถ้าไปแนะนำแบบ Basic จะได้875นะเป็นแบบนี้ ครับ ทีนี้ถามว่าแล้วอัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้ ครับอัปเกรดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่อัปเกรดได้แค่ครั้งเดียว แล้ว upline เนี่ยก็จะได้ส่วนต่างใน Fast Start ที่ขาดอยู่ upline up ส่วนที่ขาดเพราะฉะนั้นง่ายไม่กดดันไม่ต้องเครียดถูกไหมครับ ครับทีนี้ถามว่าแล้วสมัครเป็นสมาชิกแบบ member เนี่ยแนะนำ member ได้ไหมแนะนำ member ไม่ได้ต้องแนะนำอย่างน้อย Basic ขึ้นไป นะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นสมาชิกแบบ Basic เนี่ย จะได้สิทธิประโยชน์อะไรแบบ Basic จะได้สิทธิ์ทุกข้อ ทุกข้อผลประโยชน์ทั้งหมด7ข้อ แต่ ถ้าจะได้ matching ต้องเป็นเจดแนะนำอย่างน้อย8คน แนะนำ8คนไม่มียอดบังคับซ้ายขวา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกแบบ Supreme อันนี้จะได้ matching นะครับ จะได้ matching 60 วัน 60 วัน แต่ถ้าเกิดเป็นสมาชิกแบบจัมโบ้จะได้ matching ลึก3ชั้น90 วัน นั่นหมายถึงว่าถ้าไปแนะนำคนเนี้ยมาคนหนึ่งคนนี้ เกิด work นะได้ cycle สูงสุดอยู่ที่4,200,000ถ้าเกิดไปแนะนำมาคนหนึ่งนะได้4,200,000ได้ matching ชั้นลูก 20% ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้800,000นะครับ บางท่านเห็นเอกสารมีเขียนว่าโตข้างเดียวมีโอกาสได้800,000เนี่ยโตข้างเดียวได้อย่างเงี้ยแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องแนะนำอย่างน้อย8คน ถ้าเกิดสมัครเป็นสมาชิกแบบ Basic แต่ถ้าเกิดสมัครเป็นสมาชิกแบบ Supreme หรือแบบจัมโบ้ก็จะมีสิทธิ์ได้ matching ตรงนี้เลย นะครับทีนี้ถามว่าผลประโยชน์เนี่ยทั้งหมด7ทางเนี่ยมีทางไหนบ้างนะฮะสรุปคร่าวๆ7ทางนะครับ ทางที่หนึ่ง ก็คือขาย ได้ 25% ถามว่าสินค้าเนี่ยเซรั่มเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไปขาย นะครับ ร้านเสริมสวยทั่วประเทศเนี่ยท่านว่าเยอะไหม เยอะไหมครับผมขอรบกวนคุณนานหยิบโปสเตอร์นี้อันนี้ได้ไหมครับ ผมจะสาธิตให้ดูว่าท่านสามารถยึดร้านเสริมสวยทั่วประเทศได้ ไม่ยากนะทำยังไงครับเนี่ยขอบคุณนะขอให้เป็น diamond นะครับ ครับถ้าเกิดว่าท่านมีโปสเตอร์แผ่นนี้ แล้วท่านไปแนะนำร้านเสริมสวย ร้านค้า ให้เขามีรายได้เพิ่มเดือนละ10,000 20,000ขายขวดหนึ่งกำไร500วันหนึ่งขายได้2ขวดกำไร 1,000 บาทท่านว่าเขาจะสนใจไหมครับ ก็ท่านก็ทำโปสเตอร์อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อท่านเปลี่ยนเบอร์ท่านง่ายไหมครับ แล้วไปหาที่ติดนะเดี๋ยวต่อไปผมจะ train กลยุทธ์ในการโฆษณาในการแนะนำคนวันละ 1,000 คน โดยไม่ต้องพูด ลงทุนวันละแค่13 บาททำยังไง นะครับครับทีนี้ถามว่า ถ้าเกิดว่า ท่านไม่ชอบขายข้อที่2ก็สปอนเซอร์ Fast Start ก็จะมี25เหรียญ100เหรียญแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ200เหรียญอย่างที่ได้อธิบายเกริ่นตั้งช่วงเริ่มต้นไปแล้วว่า ถ้าท่านแนะนำเป็นแบบจัมโบ้ท่านก็จะได้200เหรียญเลยแนะนำ10คนก็ 70,000 คนละ 7,000 นะครับครับข้อที่3เขาเรียกว่าเป็น cycle นะครับ ถ้าภาษา binary ทั่วไปเขาเรียกว่าเป็น weak strong ทีมอ่อนทีมแข็งนะหรือถ้าเป็นอินเตอร์ก็เรียกว่า TVC นะแต่ที่นี่เขาเรียกเป็น cycle cycle นี้เนี่ยนะครับ จะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ เดือนละ 4,200,000 ต่อเดือน นะจะมีเป็นรอบนะฮะจะมี300 600เท่ากับ1รอบ300 600 1เท่ากับ1รอบอ่ะทีนี้ดูนี้ชัดๆนะครับ cycle สมมติว่าตัว cycle นะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านมีข้างนี้300ข้างนี้600คะแนนเท่ากับ1รอบ1รอบเนี่ยมันจะมีรอบละ50เหรียญกับรอบละ35เหรียญนะถามว่ารอบ35เหรียญ เป็นยังไงถ้าท่านจะได้35เหรียญก็คือรักษา auto ship เนี่ยเท่ากับ35 CV นะก็ประมาณ50เหรียญรักษายอด50เหรียญนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะได้รอบละ50เหรียญท่านต้องรักษายอดเป็นขับ180 CV ก็เป็นเงินเท่ากับ 250 เหรียญประมาณนี้ นะครับแบบนี้เนี่ยต่อเดือนสูงสุดประมาณ 3.6 ล้านต่อเดือนแต่ที่นี่เขาจ่ายเป็นราย week week หนึ่งเนี่ย 26,250 เหรียญต่อ week เดือนหนึ่งก็ประมาณ3 ล้าน 6 แสนนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้รอบละ50นะครับ50 เหรียญเนี่ย